โอ๊ยพวกมนุษย์นี่อะไรกันเนี่ยไม่คัดแยกขยะอีกแล้วฉันเนี่ยสกปรกไปหมดแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศอีฉันถังขยะเทศบาลกำมะลาดเอียดศรีชายนะคะนี่ขอบ่นหน่อยเถอะพวกมนุษย์นี่เป็นยังไงทำไมไม่ชอบคัดแยกขยะและชอบทิ้งทุกอย่างลงมาบนหัวฉันเนี่ยโอ๊ยไม่เป็นห่วงฉันเลยว่าฉันจะติดเชื้ออะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยแล้วยิ่งช่วงนี้นะทิ้งขยะก็ไม่ลงถังนะพอฝนตกลงมาปุ๊บโนนเกลื่อนกลาดเต็มท้องถนนไปหมดเลยอ่ะทั้งสกปรกแล้วก็อันตรายด้วยล่ะโดยในช่วงนี้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางแห่งนะคะจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พัดผ่านภาคเหนือตอนบนแล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยค่ะต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่ด้วยนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้แต่ละภาคอากาศจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยค่ะภาคเหนือพรุ่งนี้ฝนตก 70% ของพื้นที่นะคะต้องระวังฝนตกหนักที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 40% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้ที่หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีและมุกดาหารค่ะภาคกลางฝนตก 40% ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่นครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีรวมถึงสมุทรสงครามภาคตะวันออกก็มีฝนนะคะ 40% ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่ระยองจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้มีฝน 30% ของพื้นที่ค่ะส่วนมากจะตกที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนราธิวาสระนองพังงาและตรังอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรทะเลอันดามันตั้งแต่พังงาขึ้นมาคลื่นสูง 2-3 เมตรเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ค่ะ นี่มนุษย์ทั้งหลายยิ่งในช่วงโควิดระบาดแบบนี้ต้องคัดแยกขยะให้ดีๆนะพวกขยะติดเชื้ออย่างหน้ากากอนามัยอะไรพวกนี้ควรจะพับม้วนแล้วก็แยกใส่ถุงเอาไว้เพราะไม่ใช่อะไรหรอกทิ้งมาเนี่ยแล้วมาลงที่ฉันนะโอเคฉันเนี่ยเป็นตัวสะสมเชื้อโรคแต่ฉันเป็นห่วงเจ้าหน้าที่ที่เขามาเก็บขยะเนี่ยสิกลัวเขาจะติดเชื้อโควิด -19 ยังไงคัดแยกขยะกันสักนิดนึงก็แล้วกันนะช่วยๆกันหน่อยล่ะส่วนตอนนี้ขอตัวทำหน้าที่ต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ มาทิ้งที่ฉันได้แต่ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่คัดแยกขยะสักหน่อยได้ไหม